ในปัจจุบันการตั้งชื่อผู้ตั้งชื่อมักจะต้องคำนึงถึงเงื่อนไขต่างๆ ก่อนที่จะตั้งชื่อได้แก่ เพศของทารก วันเวลาเกิด ความหมายของชื่อ ความไพเราะของชื่อ ความแปลกใหม่ของชื่อ ชื่อของบุคคลในครอบครัวเดียวกัน นามสกุล การเลียนแบบชื่อผู้อื่น และเสียงต่างๆ ในชื่อที่อาจเกิดปัญหา โดยส่วนใหญ่บิดามารดานิยมตั้งชื่อด้วยตนเอง โดยตั้งด้วยตนเองและเลือกชื่อจากสื่อแนะนำการตั้งชื่อ การตั้งชื่อจริงของบุคคลในประเทศไทยมีหลักเกณฑ์ที่หลากหลาย ทั้งทางกฎหมาย โหราศาสตร์ และความเชื่อส่วนบุคคล โดยทั่วไปแล้ว ชื่อจริงต้องไม่พ้องหรือคล้ายกับพระปรมาภิไธยหรือพระนามของพระมหากษัตริย์ และพระบรมวงศานุวงศ์ นอกจากนี้การตั้งชื่อยังควรคำนึงถึงความเหมาะสม ความหมายที่ดีงาม และไม่ควรมีคำที่หยาบคายหรือผิดหลักศีลธรรม และเชื่อว่าหลายคนอาจไม่เคยรู้ว่าการตั้งชื่อจริงของบุคคลในประเทศไทยนั้นมีกฎหมายและระเบียบราชการควบคุมอย่างเข้มงวด ซึ่งหากฝ่าฝืน อาจไม่ได้รับการจดทะเบียน หรืออาจต้องเปลี่ยนชื่อในภายหลังได้ ล่าสุดปี 2568 กรมการปกครองได้อัปเดตแนวทางและข้อห้ามสำคัญในการตั้งชื่อจริงอย่างเป็นทางการแล้ว ข้อห้ามในการตั้งชื่อจริง ตามกฎหมายปี 2568 ห้ามใช้ชื่อที่ขัดต่อขนบธรรมเนียมและความสงบเรียบร้อยของสังคม เช่น คำหยาบลามก หรือสื่อในทางเสื่อมเสีย ห้ามใช้ชื่อที่มีเจตนาหลอกลวง หรือสร้างความเข้าใจผิดในสถานะบุคคล ห้ามใช้ชื่อที่พ้องหรือคล้ายกับพระปรมาภิไธย พระนามของพระมหากษัตริย์ พระราชินี หรือราชวงศ์ ห้ามใช้คำว่า นะ นำหน้าชื่อสกุล เว้นแต่ได้รับพระราชทานโดยถูกต้อง ห้ามตั้งชื่อที่มีพยัญชนะเกิน 10 ตัวสำหรับชื่อสกุล ต้องสะกดคำและใช้ตัวการันต์ถูกต้องตามหลักภาษาไทย ต้องเป็นชื่อที่มีความหมายอยู่ในพจนานุกรมราชบัณฑิตยสถาน ห้ามใช้สัญลักษณ์พิเศษ เช่น ทับ ดอกจัน แอดชาบ และอื่นๆ ในชื่อ ห้ามตั้งชื่อที่เป็นคำเดียวแล้วเว้นวรรคไม่ได้ เช่น ใช้พยางค์ซ้ำๆ ห้ามใช้นามพระมหานครหรือศัพท์ในพระปรมาภิไธยเป็นชื่อสกุล ชื่อสุธิดาหรือสุธิดา เป็นชื่อที่พ้องพระนามและห้ามตั้งหรือไม่ 1. หลักเกณฑ์ข้อห้ามตามกฎหมาย ตามพระราชบัญญัติชื่อบุคคล พุทธศักราช 2505 และระเบียบกรมการปกครอง ห้ามใช้ชื่อที่พ้องหรือใกล้เคียงกับพระปรมาภิไธยหรือพระนามของพระมหากษัตริย์ พระราชินี หรือพระบรมวงศานุวงศ์ โดยเฉพาะชื่อที่เป็นที่รู้จักในสังคม และมีการประกาศใช้อย่างเป็นทางการ 2. กรณีชื่อสุธิดาหรือสุธิดา สุธิดาเป็นพระนามของสมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินี สมเด็จพระนางเจ้าสุธิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินี ชื่อสุธิดาจึงถือว่าเป็นพระนามโดยตรงและห้ามตั้งเป็นชื่อบุคคลทั่วไป ส่วนสุธิดาแม้สะกดต่างกัน แต่เสียงอ่านใกล้เคียงกันมาก อาจถูกตีความว่าพ้องพระนามได้เช่นกัน 3. แนวปฏิบัติของนายทะเบียน โดยทั่วไป นายทะเบียนจะไม่อนุญาตให้ใช้ชื่อสุธิดาเป็นชื่อจริง สำหรับชื่อสุธิดา หากนายทะเบียนเห็นว่าเสียงอ่านหรือรูปแบบใกล้เคียงกับพระนามจนทำให้เกิดความสับสน ก็อาจปฏิเสธการจดทะเบียน อย่างไรก็ตาม ชื่อสุธิดา เคยมีการใช้งานมาก่อนการพระราชทานพระนามนี้ ดังนั้นในกรณีเปลี่ยนชื่อใหม่หรือการตั้งชื่อลูกในปัจจุบัน อาจไม่สามารถใช้ได้อีก 4. ตัวอย่างชื่ออื่นที่พ้องพระนามและห้ามใช้ จุฬาลงกรณ์ มหิดล สิริกิติ์ อนันทมหิดล ภูมิพล วชิราลงกรณ์ แล้วอักษรตามวันเกิดที่ห้ามใช้ล่ะ หลายคนอาจเคยได้ยินว่าไม่ควรใช้อักษรบางตัวตามวันเกิด เช่น กะ ขะ คะ คะ งะ ในวันอาทิตย์ และอื่นๆ ข้อนี้เป็นความเชื่อตามหลักโหราศาสตร์ไทย แต่ไม่ใช่ข้อห้ามทางกฎหมาย การตั้งชื่อตามวันเกิดสามารถทำได้ตามความเชื่อส่วนบุคคล แต่ควรพิจารณาควบคู่กับข้อกฎหมายข้างต้นด้วย สรุป ชื่อสุธิดาห้ามตั้งเป็นชื่อจริง เนื่องจากเป็นพระนามของสมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินี ชื่อสุธิดาอาจถูกปฏิเสธ หากนายทะเบียนเห็นว่าใกล้เคียงกับพระนามจนเกินไป หากต้องการตั้งชื่อใหม่ ควรหลีกเลี่ยงชื่อที่พ้องพระนามหรือใกล้เคียงกับพระบรมวงศานุวงศ์